จักรวาล พระผู้บานพร้อมบรมวงศาตื่นมาหน้า ให้หอน
ประเพณี ที่สืบทอด เป็นตำนาน ได้สืบสาน ทั้งขบวน ผีตาโขน ออกจากป่า ปิดหน้าตา รู้กันดี ผีตาโขน วัฒนธรรมล้ำค่าของชุมชน ทุกแห่งหนต่างชื่นชม นิยมงาน
ขยับอีกนิดนึงครับ เส้นนี้เลยครับเส้นนี้เลย
ในหนึ่งปี เล่นครั้งเดียว งานบุญหลวง สุดแหนหวงรักษาไว้ให้ลูกหลาน ได้สืบทอดได้เล่นกัน มาช้านาน สนุกสนาน ผีตาโขนคนภูมิใจ ผีตาโขน
ป้องไทยแทนจงจุงครองป้องไทยเธ
สำหรับขบวนที่สองนะคะจะเป็นขบวนของท่านเจ้าพ่อกวนถาวรเชื้อบุญมีนะคะนำโดยท่านเจ้าพ่อกวนถาวรเชื้อบุญมีเจ้าแม่นางเทียมคำฝูงเชื้อบุญมีพ่อแสนนางแต่งและ
ที่จะดำเนินการความเป็นธรรม ต่อองค์พระธาตุศรีสองรัก สำหรับเจ้าพ่อกวนท่าน
ได้ทั้งโลโซ่ได้ทั้งโบราณได้มือนี้
ขบวนเทศบาลตำบลสองรัก ครับก็ถือว่าเป็นรากแก้วในการค้ำจุนประเทศไทยของเราให้เดินหน้าสู่ความสงบสุขและก็ร่มเย็นนะครับ
ค่ะก็มีขบวน แฟนซี
นิ้วหนามนะครับเอาภาษาถิ่นนะครับสังเกตดูบนแล้วก็สังเกตดูล่างนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างข้อคิดข้อคติข้อเตือนใจ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นไอเดียของทางด้าน ที่ออกไปข้างหน้าและท่านผู้มีเกียรติครับ
ที่ออกไปข้างหน้า เป็นการรณรงค์ป้องกันโรคเอดส์
ครับเชื้อ HIV ถือครับ
เป็นขบวนกันเทศนะคะก็จะมีทางชูชกกันหาชาลีแล้วก็มีต้นกันเทศมีผู้ทรงศีลนะคะห่มขาวก็มาร่วมในขบวนนี้ด้วยนะคะ
ครับช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีใบหน้าละไม้คล้ายคลึงกับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของเราท่านหนึ่งนะครับคือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับขึ้นมาบนเวที
ก็บอกว่าตอนนี้แรงงาน
ครับแสดงความรู้สึกนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ครับ กราบเรียนท่านรัฐมนตรีท่านปรีชาเทพกมลสุข ท่านที่เคารพและก็ท่านสสเพ็ญมณี เทพกมลสุขท่านสส เขต3ของจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับผม ในนามสภาโจ๊กหรือสภาชาวบ้านนะครับได้มาถ่ายทำรายการที่นี่ซึ่งเป็นประเพณี ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ เห็นแล้วน่าชื่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา ครับ พอได้ยินเสียงดนตรีแล้วก็มันสนุกสนานดีนะท่านสนุกครับ ผมไม่ยินเสียงดนตรีไม่ได้ มันจะไม่สนุก
ครับ ได้ ดูได้ชมกันนะครับขบวนคนป่าผีตาโขนน้อยผีตาโขนใหญ่ ริ้วขบวนนะครับจัดเต็มนะครับสำหรับให้พี่น้องนักท่องเที่ยวได้ชมในปีนี้สำหรับกล้องดิจิตอลของท่านนะครับ ได้มีหลายท่านพูดว่านะครับงานผีตาโขน
คนเมืองเลยตัวจริงเสียงจริงครับ
ดีใจมากบอกว่า ได้กลับมา
ในงานประเพณีบุญหลวงและเล่นผีตาโขนประจำปีพุทธศักราช 2555 นะครับและต่อจากนี้ไปเราจะได้ชมขบวนสุดท้าย ขบวนสุดท้ายก็เป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งตำบลอีปุ่มและตำบลกกสะทอง
ตำบลเธอแล้วก็เมืองนั่นเองนะคะ
Hmong village in Dansai and in Isan. The Hmong continue their culture from generation to generation, such as Pan Hmong or bamboo mouth organ, flute, bow arrow, dancing, Nari Sin Isan.
การบริหาร ส่วนตำบล โขนสูงวังยาวโคกงาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาว นายชัยภพคำสุขปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาว นายอาทิตย์
ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่โดยใช้ปัจจัยต่างๆของทางภาคอีสานและได้รวบรวมเอาท่าฟ้อนรำในแต่ละชุดที่เด่นๆของทางภาคอีสานมารวมกัน
ขณะนี้นะครับกระบวนการฟ้อนรำตามฉบับของตำบลมาตรฐาน45นะครับทำไร่รำอ่อนช้อยสวยงามตามฉบับของนาฏศิลป์ นะครับพี่น้องได้ชมแล้วได้ดูแล้วได้สัมผัสแล้วประทับใจนะครับ ประทับใจขอเชิญปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับนี่คือแม่บ้านของเรานะครับหลังจากที่ว่างเว้นจากการทำภารกิจประจำวันนะครับหน้าที่อันสำคัญยิ่งแต่วันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะช่วยกันรักษาประเพณีดีงาม ในงานบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัด
บุญหลวงและการละเล่นประเพณีผีตาโขนในปีนี้ครับ
ครับก็ต้องขออภัยพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับที่ ขณะนี้
กินให้พออยู่พอกินได้ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ใดๆในโลก พระเกียรติยศและรางวัลเทิดทูนพระเกียรติที่ทรงได้รับมีมากมายทั้งในระดับ
เชือกผูกฉัตร ตรงเลี้ยว ปลิวไสว
ยิ่งใหญ่สิสองรักลัก เฉลิมพระมหาจักรพรรดิชัยเชษฐา
Produce the global warming, reduce the plastic bag and save เรานะคะริ้วขบวนประกอบไปด้วย การใช้ถุงผ้า และการ
ของเจ้านาย น้องลายเมืองด่านซ้าย
เพื่อที่จะนำมาประกอบ เป็นอาหาร นะครับ คุณแม่บ้าน เพื่อจะเป็นสาวๆอยู่นะครับมองคล้ายๆกับว่าเป็นสองมิตินะครับ มองดูบางท่าดูเหมือนว่าเป็นแม่บ้าน ดูบางท่าดูเหมือนว่าเป็นสาวอยู่นะครับอันนี้ก็สุดเทแต่ว่าทัศนะของท่านจะมองแล้วคิดไปอย่างนะครับเอกลักษณ์ของเขาคือเขาเรียกว่ายาวนะครับเราเรียกว่าควายตู้
Presented to the
หลังจากที่เราจะสร้างงานใหม่ หน้าที่บริเวณตรงนี้ก็มันจะกว้างนะครับแต่ที่เรารับงาน มีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขนปีต่อไปอาจจะกว้างกว่านี้นะครับปีนี้แค่เป็นไร นะครับครับที่เราอยู่ได้ครับใจเรามันอยู่ได้
โอ้ยงามเลยเนาะก่อนเนาะ
แก่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีปริมาณการปลูกมากที่สุดในพื้นที่ของตำบลโคกงาม ตำบลโพนสูงและตำบลวังยาวด้วยค่ะ
ณ วันนี้จะทำท่านเข้าชมกระบวนสุดท้าย ซึ่งเป็นกระบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งตำบลญี่ปุ่นตำบลกกสะทอน ขอเสียงปรบมือต้อนรับกระบวนสุดท้ายนะครับ ขอบคุณมากครับ
อำเภอคือ3จังหวัด
ค่ะก็นำโดยป้ายขบวน ผู้ถือป้าย2คนเป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโป่ง นายชาญวิทย์ศรีทาและนางสาววราพรศรีชามดค่ะ
เราบอกว่าซากุระเมืองไทยก็มีนะครับไม่ต้องไปดูถึงญี่ปุ่น เป็นขบวนของทาง โป่งอีปุ่มและกกสะทอนเที่ยวสามภูนี่มีภูลมโล
สัมมาอาชีพปัจจุบันนะครับมีการถักมีการทอมีการสาน โดยเฉพาะหวกนะครับนึ่งข้าวเหนียวเป็น อุปกรณ์สำคัญนะครับสำหรับพี่น้องทางอีสาน ที่
ที่จะใช้ถวายนะคะในขณะที่พระได้แสดงธรรมเทศนา
ดอกไม้นั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ปฏิเสธเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงไม่ว่าจะเป็น lady ไม่ว่าจะเป็น gentleman นะครับก็ชอบเลยครับพอไปเดียวภูลมโล
ภูโล
mountain There are many many chocolate. It's very beautiful, beautiful in ภูลมโล
ค่ะสำหรับขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่ง ปุอีปุ่มแล้วก็กกสะทอนนะคะก็ถือว่าเป็นขบวนที่เข้าร่วมนะคะการประกวดขบวนแห่ในงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนนะคะถือว่าเป็นขบวนที่เข้าร่วมการประกวดเป็นขบวนที่200ตัวนะคะ ของทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งอีปุ่มและกกสะทอน
หน้าตาของผีตาโขนนะครับมีหน้ากากนะครับหน้ากากหรือหัวผีตาโขนต่อมาก็จัดเป็น นะครับแล้วก็มีหมากแกลง แล้วก็มีดาบ องค์ประกอบของผีตาโขน
ค่ะมีผีตาโขน ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ มีผีตาโขนจากโรงเรียนบ้านน้ำเย็น
ครับ บอกชัดเจนอยู่ที่หน้ามือ
ชุดนะคะต่อไปเน้นสีสันนะคะสวยงามนะคะลายดอกเหมือนดอกซากุระ
ครับ
ลายดอกไม้นะคะเน้นลายดอกไม้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนลุงหนวดนะคะแล้วก็ลงหน้ากาก
มีด้วยกันทั้งหมด 21 กลุ่ม 21 ทีม
โอ้ยมาเพิ่มอีก2ค่ะเป็น 23 ค่ะ
เป็น 23 ทีม นะครับ อันนี้ก็คือขวัญใจ ผีตาโขนนะครับเสริมงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
The group of men with darkened skin we call Tambang. Representing villagers who long ago lived in the forest, they carry short bamboo pole to pound on the ground to make noise.
เอาผีตาโขนน้อยไอ้ยา
กกสะทอน
กกสะทอนค่ะ
พี่น้องอยากชมวิถีชีวิตชาวมงนะครับมีบ้านจำลองอยู่3หลังนะครับอยู่ที่หน้ากองร้อยอสที่7อำเภอด่านซ้ายข้างศาลาประชาคมนะครับบอกว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวมงพี่น้องบอกว่าจะไปดูวิถีชีวิตจะไปดูการขบวนครับท่านเป็นขบวนเสริมงานจากมมร.ครับ
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการ ตัดสินและการประกวดขบวนแห่นะคะก็กำลังรวมคะแนน นะคะเพื่อที่จะได้ประกาศว่า ในงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2555 ขบวนใดนะคะได้รับความชื่นชมนะคะแล้วก็ถูกอกถูกใจจาก ท่านคณะกรรมการนะคะ
ประทับใจ รูปแบบขบวนครบ
ค่ะ องค์ประกอบต้องครบนะคะ 12 อย่างเป็นอย่างน้อย 12 รายการนะคะ
The last position is from Momo.